มาครับ คราวนี้มาถึงบิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์นี้กันบ้างนะครับ นั่นก็คือปืนใหญ่อาร์เซนอลต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะฮะ โอ้โห
น่าดูมาก
ผมมองว่านี่น่าจะเป็นคู่ที่ผมไม่ใช่แฟน
<chuckles>
2 ทีมนี้ก็ต้องหาเวลาดูให้ได้นะครับ
อื้อฮือ
มารอดูว่าจบเกมนะฮะ จะมีใครต้อง stay humble หรือเปล่านะ
<chuckles> จะมีใครพูดหรือเปล่าจะมีใครพูดหรือเปล่า <chuckles>
ผมบอกเลยนะครับ โอ้โห เดือดแน่ ๆ เกมนี้นะฮะ เรามาอัปเดตสถานการณ์ก่อนละกันนะครับ ตอนนี้เนี่ยอาร์เซนอลอยู่อันดับ 2 ของตารางพรีเมียร์ลีกนะครับ มี 47 แต้ม ส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่อันดับ 4 ของตารางพรีเมียร์ลีกนะครับ มี 41 แต้ม การเจอกันครั้งนี้เนี่ยก็อาจจะทำให้อาร์เซนอลทิ้งห่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปอีก หรือแมนเชสเตอร์ซิตี้อาจจะตามมาไล่จี้อาร์เซนอลก็เป็นได้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยค่อนข้างที่จะยังคงสำคัญอยู่ คือถ้าหากว่าปืนใหญ่อาร์เซนอลชนะเนี่ยจะฉีกหนีไปเป็นแบบ 9 แต้มอะแต่ว่าถ้าซิตี้ชนะเนี่ยก็จะตามจี้เพียงแค่ 3 แต้มเท่านั้นนะครับ อย่างที่บอกมันค่อนข้างที่จะ
สำคัญ
คือถ้าแบบแต่ถ้าจบเสมอก็ว่ากันต่อไปแล้วกันนะฮะ เรามาอัปเดตนักเตะเพิ่มเติมนะครับ ฝั่งของปืนใหญ่อาร์เซนอลไม่มีกาเบรียลเจซุสเบนไวท์แล้วก็โทมิยาสึบวกกับบูกาโยซาก้านะครับ ส่วนในรายของนักเตะที่ต้องเช็คฟิตเนี่ยคือดาวิดรายานะ ก็ในเกมกลางสัปดาห์ที่เจอกับจิโรนาในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยก็ไม่มีชื่อของเขานะครับ ก็ต้องรอประเมินอีกทีนึง ส่วนทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยไม่มีอาเก้นะครับโรดี้โดกูรูเบนดีอาร์ตส่วนในรายชื่อของออสการ์บ๊อบเนี่ย WhoScored อัปเดตว่า โอเคแหละ ต้องรอเช็คฟิต แต่ว่าในเกมกลางสัปดาห์เนี่ย ก็ยังไม่ฟิตพอที่จะอยู่ในม้านั่งสำรองในเกมที่ซิตี้เอาชนะทางด้านของคลับบรูชไปได้ คราวนี้ต้องรอดูว่าเกมนี้เนี่ย จะกลับมามีชื่อในม้านั่งสำรองหรือเปล่านะครับ อ่ะคาดการณ์ 11 ตัวจริงกันซะหน่อยนะครับ ฝั่งเจ้าบ้านปืนใหญ่อาร์เซนอลผู้รักษาประตูน่าจะเป็นทางด้านของดาวิดรายานะครับ แนวรับลุยส์เกลลี่นะครับ น่าจะพ้นโทษแบนมาแล้วแหละหลังจากอุทธรณ์ผ่านนะครับ กลับมาสตาร์ทในตำแหน่งแบ็กซ้าย คู่เซนเตอร์ก็กลับมาแข็งแกร่งอีกครั้งนะครับกาเบรียลมากันเยกกับวิลเลียมซาลิบา แล้วก็แบ็กขวาเป็นยูเรนทิมเบอร์สามแดนกลางนะครับ โทมัสปาเตดัคเคนไรท์มาตินโอเดกาดแล้วก็แนวรุกมีเรนโทซาคายฮาวเวตแล้วก็เอวานเนลี่นะครับ
ส่วนฝั่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยผู้รักษาประตูวันนี้เป็นทางด้านของเอเดสันนะสี่แนวรับเนี่ยเป็นมาเทอุสนูเนสสโตนอาคันจีและกวาดิโอกองกลางเนี่ยเป็นโควาซิชยืนคนเดียวนะแล้วก็เป็น4แนวรุกเป็นฟิลโฟเดนซิลวาเดอะบอยแล้วก็โอบามามุสส่วนหน้าเป้าเป็นเออร์ลิงเบลฮาแลนด์เนี่ยจริงๆแล้วซิตี้เนี่ยยืนจริงๆก็คือเหมือน 3-2-4-1 นะคือดันมาเทอุสนูเนสขึ้นไปเป็นกองกลาง
ใช่ใช่ก็โดยรวมเนี่ยโอ้โหอาร์เซนอลถือว่าเกมรับกลับมาประจำการได้ครบถ้วนพอดีเลยนะครับ
แน่นขึ้น
ได้มากันเยอะกับซาลิบามาเนี่ยบวกกับลุยส์เกลลี่ที่อ่ะอุทธรณ์ใบแดงผ่านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็น่าจะแบบอุ่นใจขึ้นเยอะนะ แล้วพอแดนกลางเนี่ยมันเป็นดัคเคนไรท์ปาเตโอเดกาดเนี่ยก็น่าจะแบบที่ต้องห่วงจริงๆเนี่ยคือแนวรุกมากกว่าว่าจะลงล็อกหรือเปล่านะครับ ส่วนซิตี้เกมนี้ก็น่าจะได้เห็นโอมามามุสลงต่อนะ เพราะว่าในเกมล่าสุดเนี่ยลงเล่นไม่ได้นะครับ เพราะว่ายังไม่ได้ลงทะเบียนนะสำหรับศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแล้วก็พอสโตนกลับมาเนี่ยผมว่า ยังไงก็คงต้องพักเด็กๆตัวใหม่ไว้ก่อนยังไงสโตนก็ดูดีกว่านะครับคราวนี้สถิติในการเจอกัน
ต่อเนื่องแหละ
6 นัดหลังสุดของ 2 ทีมนี้เนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าสูสีสุดๆนะครับอาร์เซนอลชนะ 2 เกมแมนเชสเตอร์ซิตี้ชนะ 2 เกมแล้วก็เสมอกันอีก 2 เกมนะแทบจะแบบเด็ดเด็ดจริงๆนะครับอาร์เซนอลยิงได้ 6 ลูกใน 6 นัดหลังสุดที่เจอกันส่วนทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้ยิงได้ 10 ลูกในการเจอกัน 6 นัดหลังสุดนะครับเกมล่าสุดที่เจอกันเนี่ยก็เสมอกันไปนะครับ2-2 โอ้โหเกมนั้นต้องบอกว่า <laughs> เกิดอะไรหลายๆอย่างมากมายนะครับแล้วก็เป็น 2 เกมติดต่อกันแล้วนะที่ซิตี้เล่นในบ้านแล้วเสมอกับอาร์เซนอลนะครับส่วนเกมล่าสุดที่อาร์เซนอลเจอกับซิตี้ในบ้านของอาร์เซนอลนะครับก็อาร์เซนอลก็เอาชนะซิตี้ไปได้นะ1-0 ในฤดูกาล 2023-2024 เพราะฉะนั้นเนี่ยระยะหลังเนี่ยมิเกลอาร์เตต้าก็มีพัฒนาการแล้วกันในการเจอกับ
ต่อกรได้ดี
แมนเชสเตอร์ซิตี้ของเป๊ปกวาร์ดิโอลานะครับฟอร์มการเล่นอาร์เซนอลถือว่าเริ่มกลับมาดูดีนะครับ6นัดหลังสุดเนี่ยชนะ4เสมอ1แพ้1แถม3นัดล่าสุดเนี่ยเป็นการเก็บชัยชนะได้หมดเลยนะครับชนะเดนาโมซาเกร็บไป 3-0 ชนะวูฟแฮมตันไป 1-0 แล้วก็ล่าสุดก็คือเอาชนะชิโรนาไป2-1นะฮะก็น่าจะมีความมั่นใจประมาณนึงเลยนะตอนนี้นะครับอาจจะแบบไม่ได้หวือหวามากนักนะครับสำหรับอาร์เซนอลในแต่ละนัดนะเพราะว่าก็ต้องใช้คำว่าลำเค็ญเหมือนกันก่อนจะได้ประตูมานะครับยกเว้นเกมที่เจอกับเดนโมซาเกร็บเอานะเพราะว่าก่อนหน้าที่จะมาชนะ3นัดติดอะเราได้ดูเกมที่อาร์เซนอลเจอกับแอสตันวิลล่ามีโอกาสนำ 2-0 ก่อนแต่ว่าสุดท้ายโดนนะฮะ
ปิดเกมไม่ได้
ตีเสมอไปเลยนะครับส่วนซิตี้ก็ยังคงแกว่งไปแกว่งมาแต่โอเคแหละต้องยอมรับว่าตอนนี้เนี่ยก็เริ่มกลับมาเป็นซิตี้ที่รู้จักกันดีแล้ว
แนวรุกเริ่มมา
ใช่นะครับ6นัดหลังสุดในซิตี้ชนะ4เสมอ1แล้วก็แพ้1นะครับเกมล่าสุดเนี่ยก็คือเอาชนะคลับบรูชไป 3-1 เท่ากับว่าตอนนี้เนี่ยซิตี้ก็อาจจะแบบอย่างน้อยเรื่องรอบต่อไปของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอะไรก็คงไม่มีอะไรมากวนใจแล้วแหละค่อยไปว่ากันอีกทีนึงแต่ว่าสิ่งที่ซิตี้ยังคงมีปัญหาเลยก็คือเรื่องเกมรับนะครับถ้าไม่นับอีฟสวิตเนี่ยกับนับ FA ครับที่เจอทีมไม่ได้แข็งมากนะครับซิตี้ก็ยังคงมีปัญหาเรื่องการเสียประตูอยู่ดีนะฮะเจอเบรนท์ฟอร์ดก็เสียไป2ลูกเจอปารีสนี่หนักเลยนะครับนำก่อน 2-0
โดนไป 4
ก่อนที่จะโดน4เม็ดรวดนะครับเจอเชลซีก็โดนเชลซียิงก่อนเจอคลับบรูชก็โดนคลับบรูชยิงก่อนนะครับ
แบบยิงก่อน
ใช่นั่นคือปัญหาของซิตี้ในตอนนี้นะครับแต่ว่าบรรดาแนวรุกเนี่ยในช่วง4นัด5นัดที่ผ่านมาเนี่ยก็ยิงไม่ต่ำกว่า2ลูกมาหมดนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องรอดูเรื่องเกมรับอีกทีนึงนะครับว่าจะแก้ไขได้หรือเปล่าเพราะว่าเอาจริงๆมาเทอุสนูเนสในตำแหน่งแบ็คขวาเนี่ยไม่รู้ว่าเป๊ปคิดอะไรอยู่แต่ว่าแฟนๆซิตี้เองก็ยังคงตั้งคำถามอยู่ว่าเอ้ยมันจะต้องเล่นแบบนั้นไปอีกถึงเมื่อไหร่ประคับประคองนัดต่อนัดเนี่ยอาจจะยังพอแบบพอเข้าใจได้แต่เนื่องด้วยปัญหาการบาดเจ็บแนวรับ
<chuckles>
ก็ต้องรอดูเพราะว่า ครั้นจะส่งเจ้าหนูริโคลูอิสลงมาก็แววไม่ค่อยมีความมั่นใจในตัวลูอิสเท่าไหร่นะครับณตอนนี้นะอ่ะคิดว่ายังไงบ้างเกมนี้
ส่วนตัวเกมเนี่ยคิดว่าอาจจะเป็นการประชันระหว่างแท็กติกอ่ะคือลูกเกมผมมองว่าอาจจะแบบไม่ใช่แบบโหมกันไปโหมกันมาอาจจะสู้กันตรงกลางเนี่ยสนุกก็ถามผมนะต้องดูว่าใครจะฉกฉวยโอกาสแบบพลิกบอลแล้วหลุดไปได้เนี่ยจะลงโทษอีกฝ่ายได้หรือเปล่าแล้วก็ไม่รู้สิช่วงนี้รู้สึกว่าทั้งสองทีมอ่ะมันก็พร้อมที่จะเสียประตูด้วยกันทั้งคู่อ่ะอาจจะเป็นเกมที่ตึงๆทั้งคู่คงไม่มีใครผีผามอ่ะซิตี้เองนำก่อนใช่ว่าจะชนะอาร์เซนอลนำก่อนก็ใช่ว่าจะชนะเหมือนกันก็ต้องรอดูว่าเกมเนี้ยใครจะมีข้อผิดพลาดเยอะกว่ากันส่วนตัวคิดว่าเกมนี้อาจจะจบเจ๊าสัก 1-1
คือผมคิดว่ามันมีปัญหากันที่คนละ step เลยหนึ่งแหละอาร์เซนอลเนี่ยเรื่องเกมรุกเนี่ยก็ต้องยอมรับแหละว่ายังไม่ได้เสถียรแล้วก็สุดท้ายตลาดมันจะปิดอยู่แล้วก็ยังไม่ได้กองหน้ากลับมาสักทีการที่ไม่มีบูกาโยซาก้าบวกกับบางนัดโอเดกาดก็ไม่มาเนี่ยมันก็อาจจะสร้างความ
อืม เห็นผลน่ะ
กังวลใจให้กับแนวรุกของอาร์เซนอลไม่น้อยนะครับแต่ซิตี้เองก็มีปัญหาเรื่องเกมรับเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่ามันอยู่ที่ว่าความผิดพลาดของแต่ละทีมเนี่ยจะสามารถลงโทษอีกฝั่งหนึ่งได้หรือเปล่านะครับซิตี้เองเนี่ยเล่นในบ้านของอาร์เซนอลเองผมว่าอาจจะไม่ได้ดุดันมากนักแล้วก็เอาจริงๆสำหรับผมผมมองว่าก็ยังไม่ได้อยู่ในช่วงที่จะต้องถึงขนาดว่าบังคับชนะนะอันนี้ในมุมมองของคนที่ไม่ใช่แฟนซิตี้ก่อนแล้วกันนะครับคือผลีผลามไปเนี่ยแต้มมันอาจจะห่างมากกว่าเดิมผมว่าเป๊ปอาจจะแบบลดความ
<chuckles>
aggressive ลงมาแล้วก็ต้องรอดูว่าฝั่งอาร์เซนอลจะเล่นยังไงบ้างเพราะผมคิดว่าอาร์เซนอลเนี่ยถ้าจะขึงเกินไปเนี่ยก็อาจจะไม่ใช่มิเกลอาร์เตต้าในช่วงนี้คืออาร์เตต้าระยะหลังเขาก็มีความกังวลเหมือนกันก็คือแบบบางนัดก็เสียความเป็นตัวเองไปเล่นเกมรับซะมากจนเกมรุกมันหายก็ต้องยอมรับแหละว่าเกมรุกมันยังไม่ได้เป็นตัวที่จะแบบฝากผีฝากไข้ได้นะชั่วโมงนี้นะครับก็ผมว่ามันเป็นอะไรที่ต้องดูกันในเกมจริงๆนะแต่ถามว่าออกหน้าไหนมากสุดเนี่ยก็คิดว่าเสมอแหละแต่ถ้าถามว่าใครจะมีโอกาสเฉือนชนะได้มากกว่า
โดนฉกได้อ่ะ ยากมาก <chuckles>
ตอบยากอ่ะตอบยาก ถ้าให้ฟันธงผมว่าอาจจะมีซิตี้อาจจะมีซิตี้อาจจะมีซิตี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็รอดูว่าสุดท้ายเกมนี้จะเป็นยังไงนะฮะก็อย่างที่บอกนะครับคลิปนี้ยังไม่ได้มีบทสัมภาษณ์ของกุนซือทั้ง2ทีมออกมาอาจจะมีอะไรผิดพลาดหรือตกหล่นไปต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วก็บวกกับแฟนๆของทั้ง2ทีมคิดเห็นยังไงนะครับก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้อย่างเต็มที่เลยนะครับสุดท้ายใครที่ชื่นชอบแล้วก็ลองคอมเมนต์เข้ามาหน่อยนะฮะว่าสกอร์เกมนี้จะเป็นยังไงนะครับฝากไว้ด้วยแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ
ผิดพลาด สวัสดีครับ